มันก็เป็นถนน
สวัสดีเพื่อนๆ
ให้เดินอยู่มันไม่น่ากลัวหรอก
เมื่อตาบอดเข้ามาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
นี่ นี่ไฮไลท์สำคัญ
ตาบอดสาย
กีตาร์
adventure อย่างฉัน
มึงแล้วมึงดูสะพานแขวน
และฉันชอบเดินมากทุกคน และดูทางเดินแต่ละอัน adventure อันตรายมาก
เลาะมาแล้วเดินเลาะค่ะ ไม่ตกหรอกเราพ้นแล้วเราพ้นแล้ว
อันนี้กำลังจะเดินไปเอาหนังสือ เดินต๊อกแต๊ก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 ไป
พ้นแล้ว
นี่
อันนี้คือป้ายอยู่ด้านซ้ายเหรอคะ
เราก็ไม่รู้นะว่าเราถ่ายเห็นอะไรบ้าง
แต่ระวังป้ายนะ
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าป้ายอยู่ด้านซ้ายป้ายอยู่ด้านซ้าย
ขอบคุณนะคะ
เดินพ้นป้ายมาแล้ว
นี่เห็นไหมเราจำได้แล้ว มากีตาร์มา
แล้วก็ขึ้นมาถนน อันนี้ถนนทอดยาวไปไกลเลย กำลังเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงซ้ายมือมันก็จะมีแลนด์มาร์คให้เราจำไว้
เราไม่จำกลับมาหรอเฮ้ย
เดินไปเดินไป <laughs> แล้วใช้ไม้เท้าก็ใช้เสียงดังเสียงดังนะ
ถ้ามึงใส่รองเท้าไหม เข้าไป
มันกำลังเดินไปแล้วก็มีคุณป้าบอกว่า ให้เดินมา
ขอบคุณค่ะ
ให้เดินตามคุณป้ามานะคะ คุณป้าก็ถามจะไปไหน ก็เลยบอกอ๋อจะไป ห้อง DSS ค่ะ จะไปเอาหนังสือห้อง DSS นะคะ ก็คือห้อง
<laughs> พอแล้วค่ะ
ศูนย์บริการคนพิการนะคะ อันนี้ก็จะไปเอาหนังสืออักษรเบรลเพื่อที่จะเอามาเรียนในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าเราใกล้จะเปิดเทอมแล้ว นี่ ทางเดินน่ากลัวไหมทุกคน มันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เนาะ
อันนี้
ใช่ไหม
กีตาร์ซอยแรกเราจำได้ว่ามันจะเป็นโรงอาหาร
มีการบอกจำได้ เราจะไปลงอาหาร ทางนี้มันคือทางลงอาหาร
นี่เนินนรก อันนี้คือเสา เราชนก่อน
อันนี้คือเสา
อันนี้คือเสา
<laughs>
ตามมาทางนี้
เดินไป แล้วก็น่าจะเลี้ยวขวา
จะไปห้อง DSS ค่ะ นี่แล้วก็เลี้ยวทางนี้
แล้วก็เลี้ยว พอเลี้ยวเสร็จ จำได้ว่ามันน่าจะมีบันไดอยู่ประมาณ 3-4 สเต็ป
ถูกเชื่อเราเราเดินถูก ลงบันไดมา
หุ่น มีการโม้ด้วยว่าเชื่อเรา เราเดินถูก
โอ้โอ้โอ้
ดูค่ะ ดูค่ะ
นี่เหรอ
มาดูกันว่าจะรอดไหม จะรอดไหม
มาเราจะถึงจุดหมายไหม มาดูกัน
รอดไหม รอดไหม หรือจะชนอะไรไหม มาดูกัน
หมดหรือยังบันไดหมด
อันนี้กำลังเดิน ยังบันไดยังไม่หมดอีก เดินลงอีกใช่ไหม
บันไดหมดหรือยังอ่ะ ยัง
เดินลงไปอีก เดินลงบันไดไปอีกค่ะ
อยากกินชาตามือ
แล้วก็จะผ่าน เหมือนได้ยินเสียง
เราซื้อเป๊ปซี่มาแล้ว
ที่เขาเปิดร้านชาตามือ
มามันเป็นลานกว้างนะทีเนี้ย
ก็อยากกินชาตามือ อันนี้จะเข้าประตูแล้ว
ไปยังไงต่อ อันนี้อะไรอ่ะ ประตู
ชนด้วย มีการชนด้วยกึก
ถูกแล้วไป
เดินค่ะ คิดว่าน่าจะเข้ามาตึกแล้ว
ไหนอ่ะไปทางไหนต่อเอ่ย นี่แหละมา
แล้วก็ไปไหนต่อดีเรา เดิน เดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆ อันนี้คือทางลาดแล้ว
ใช่
ทางลาดแล้ว
ใช่กีตาร์ถูกต้อง
เดินค่ะ สนุกดีชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเดย์
นี
สนุกสนุกสนุกมากทุกคน
่ โห
ถนนทอดยาวไปไกลเลย
นี่แหละไม่ใช่ห้อง DSS
กำลังจะเดินไปห้อง DSS แล้วนะคะ เดินไปเอาหนังสือมาดูว่าเราจะเปิดประตูไปถูกไหม
นี่
ดูค่ะ
อันนี้บานที่หนึ่ง
ถึงแล้ว แล้วก็ถึงแล้วถึงแล้ว หาที่เปิดประตูก่อน
อันนี้บานที่สอง
เปิดประตูค่ะ
ถึงแล้ว ขออนุญาตค่ะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยไม่มีการตกท่อแต่อย่างใดนะคะทุกคน
พี่ขวัญ หนูมาเอาหนังสือ
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาทำ EP ต่อไปให้ฟังค่ะ